แป๊บหนึ่ง
วันนี้นะครับจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับผมใช้ชื่อว่านายโรจรินพร้อมคณะนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะการอันนี้เป็นมหากุศลครับอย่าเพิ่งไปเล่นแชร์อย่าเพิ่งไปกดไลค์กดแชร์โครงการอะไรมาตั้งใจบวชหน้าให้ขออนุญาตเราจะให้เป็นมา
อันเป็นบาทอันไตรในส่วนภัยนะครับสำหรับทุกท่าน
กลองยาวข้างบนพร้อมแล้วหรือ
โอเค
ครั้งนี้นะครับตามจำนวนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะนั่งขยับเลยครับ
เอาหน้า หน้าเชิญข้างบนครับ
ให้บุญเท่ากันขอให้บุญนั้นสำเร็จสำหรับทุกท่านด้วยนะครับ
ทุกท่านในที่นี้
เอาถอดรองเท้าไว้ครับ
ความสามัคคีคือพลังครับเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะวันทามิภันเต สัทธังมิภันเตปมามิ รักษาสมุนครับก็เป็นพุทธมามกะโดยท่าน ทักษิณ
ครับขออนุญาตเรียน ที่หนึ่งครับ นาคแดงแดงนาค นาคแดง นาค ผมเชิญมาเชิญนั่งเลยครับนั่งนั่งก่อนเราไม่มีการยืนนะครับ นั่งนั่งเนี่ย นั่งเนี่ยทุกศาลาเลยนะครับเราจะ นั่งนะครับนั่งนะครับนั่งให้เสร็จนะครับจะได้ลงทานวันนี้สีเดียวครับก็คือสีของพระพุทธเจ้าสีของในหลวงนะครับทุกท่านมาด้วยบุญจริงๆนะครับท่านก็ไปแล้วเราไม่มีอย่างอื่นแอบแฝงมีแค่บุญกุศลแอบแฝงเท่านั้นเราต้องการบุญใหญ่ครับท่านทักษิณท่านเป็นชาวพุทธหนึ่งต้องมีใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ท่านมาที่นี่ต้องมีใจเป็นชาวพุทธวันนี้เรามาในฐานะของศาสนิกโทษนะครับผม เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับผมเชิญนั่งเลยครับนั่งได้ขึ้นก่อนใครมาช้านะครับเดี๋ยวไม่มีนั่งรอทานเราเปิดพร้อมกันในพิธีที่พิธีเสร็จก่อนนะครับพิธีเสร็จค่อยเปิดนะครับตอนนี้มีช้างมงคลมาแล้วหนึ่งเเชือกนะครับผมมาร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคด้วยนะครับช้างเป็นเดรัจฉานชาตินะครับแต่ปรารถนาบุญใหญ่ขอให้เขาเกิดชาติต่อไปได้เป็นมนุษย์นะครับได้บวชกับพวกเราได้บวชได้พบพระพุทธศาสนาโยมผู้หญิงโยมป้าโยมน้าโยมอาเราเป็นผู้หญิงไม่มีโอกาสได้บวชเหมือนบุรุษเพศแค่ตั้งใจยกมืออนุโมทนาแล้วอธิษฐานนะเกิดชาติใดๆขอให้ได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้พบพระพุทธศาสนาอย่างนี้ได้มีโอกาสบวชตั้งจิตอนุโมทนาเอาเองนะโยมนะตั้งจิตบุญใหญ่เหลือเกินบวชนาคแค่รูปเดียวบุญใหญ่แล้ววันนี้นาคตั้งสามร้อย สามสิบสี่รูปนะครับสามร้อยสามสิบสี่รูปไม่ใช่ธรรมดาบุญใหญ่เหลือเกินนะครับ เอาครับรอบที่หนึ่งผ่านไปอ้าวเออเออสองก็ขอท่านรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนามหาวิทยาลัยมหาจุฬา
ได้ตามเดินทางมาถึงณบริเวณมณฑลพิธีของการประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลในวันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ใจกะโบตากะโบพระตาโตเนียงเนี่ย ใจใจเอากันเอาใจใจใจเอากัน กะโบกะโบตาโต
ขอให้ ไก่ตัวแสบอยู่โลกธาตุให้ ที่ได้ยินเสียงนี้จงร่วมอนุโมทนาในกุศลจิตอันแรงกล้าของเราท่านทั้งหลายที่ทำกุลบุตรมาอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลในครั้งนี้นะครับผมตอนนี้เราเทพพระบุตรเทพธิดาจากปราสาทวิทยาคารกำลังตั้งแถวอีกชุดหนึ่งในการไร่รำต้อนรับท่านผู้มีเกียรติไม่ใช่ต้อนรับแค่ท่านนายกทักษิณอย่างเดียวแต่ต้อนรับทุกท่านเป็นผู้มีเกียรติและที่สำคัญเป็นผู้มีบุญด้วย
ใช่ครับอนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรตินะครับมาถึงเวลาในการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งตอนนี้ได้
นะครับ ท่านมีจิตอาสาลงสนามการเมือง
ครับ
แต่จิตวิญญาณของการเป็นนักร้องเนี่ยท่านยังเป็นนักร้องอยู่เพลง
ใช่
พรจ๋าพรวันนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหมเนี่ย
นะครับ ครับ
ผมฟังตั้งแต่ผมอยู่ป สี่ ป ห้า เลย
สาธุพระอาจารย์
พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านอาจารย์ สดใสท่านจะแก่นะแต่ผมฟังตั้งแต่ผมเด็กนะเพลงเนี้ยฟังตั้งแต่ผมเด็กและเป็นเพลงที่คนในยุคนั้นเนี่ยร้องได้วันนี้ท่านคุณพ่อสดใสลูกพอทองก็มาด้วยมากล่อมน้องพรนะฮะเพราะว่านาคบวชน้องพรจะเหงาเราก็ท่านอาจารย์สดใสมากล่อมน้องพรให้ด้วยนะครับวันนี้ท่านพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตานะครับแต่ไม่สามารถเอ่ยชื่อได้หมดทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับบางท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยเป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นเลขาธิการคณะกรรมาธิการต่างๆในสภาผู้แทนราษฎรเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่านเป็นเมืองวัฒนธรรมประเทศไทยให้เจริญยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับพระอาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับมีสัมภาระและสิ่งของของท่านใดที่วางอยู่นะครับบริเวณด้านทิศตะวันตกของอุโบสถนะครับ มีกระเป๋าหนึ่งใบและ สัมภาระและสิ่งของอีกจำนวนหนึ่งนะครับของท่านใดที่วางไว้นะครับตอนนี้ขอบคุณท่านเจ้าจำนวนหนึ่งนะครับที่วางอยู่นะครับซึ่ง อยากจะให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้หากเป็นของ
มี ชาวบ้านแล้วก็มีท่านผู้
นะครับตรงที่อยู่ด้านหน้าเรียกว่าขยำนะฮะคือองค์ประกอบของคำว่าขยำรำมนานะฮะเดี๋ยวจะมีการให้ลูกหลานได้โชว์ลีลาขยำรำมนาให้ท่านได้ชมกันนะครับ
โอ้ วันนี้นอกเหนือจากวัดสุวรรณวิจิตรมีการบรรพสมบทโชว์เป็น ร้อย สมบท แล้วถ่ายภาพหน้าโบสถ์เสร็จเลยถ้ามีฝนตกบ้างไม่เป็นไรนะอย่ามองว่าเป็นอุปสรรคทุกท่านมาด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติเบิกบานโยมดูไม่ออกว่าว่าเป็นลูกใครอย่าไปชี้ว่าเอ้ยนะท่านก็สละความสุขในทางโลกเข้าอุปสมบทด้วยมีนายตำรวจหลายท่านที่บวชมีข้าราชการมี ผู้บริหารต่างๆท่านนายกเป๊ปซี่เนี่ยท่านบอกว่าพร้อมที่จะหาบาตรจีวรเพิ่มนะครับท่านใดมี สามีที่ไม่นะครับเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับผม
เพราะว่า
ห้านาทีครับห้านาที
ครับเดี๋ยวพิธีจะยาว นะครับส่วนรองเท้าเรามาร่วมบุญกัน เมื่อวานก็มีลืมอยู่คู่หนึ่งนะครับประกาศหาเจ้าของมารับได้นะครับเมื่อวาน
นะเราได้มีบุคลากรเพิ่มขึ้นสองบวชถวายในหลวงนะครับบวชถวายในหลวงท่านนายกเป๊ปซี่ท่านเป็นสะพานบุญท่านบอกจังหวัดสุรินทร์ครับสองท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชวัชรสารบัณฑิตรองศาสตราจารย์ดร รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ ส่วนตอนบ่ายจะบวชพระจะแบ่งนาคออกไปบวชเป็นสี่โบสถ์นะครับ หนึ่งโบสถ์วัดสวรรค์วิจิตรสองโบสถ์วัดบัลลังก์ศิลาอาสน์สามโบสถ์วัดสร้าง
โมทนาบุญด้วยนะครับตามศรัทธานะครับขอให้มาตั้งไว้นะครับขายนะครับนำถวายวัดอนุโมทนาบุญบวชพระเฉลิมพระเกียรติให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับ พระคุณเจ้าครับช่วยให้ พระเอามาตั้ง
ตรงนะครับ
ทุกท่านอยากให้เห็นด้วยนะครับไม่ใช่นายกจะได้อย่างเดียวท่านรัฐมนตรีได้อย่างเดียว
ร่วมในพิธีงานแสดงช้างงาน มหกรรมต่างๆของการฟื้นฟู
ร่วมกัน สักครู่นะครับทาง
เรื่องราวของขยำรมนา
วัดนะครับตามที่ท่านบอกว่าขออนุญาตเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา
อยู่ที่บ้านกระทงครับ บวชนาค และการต้อนรับ นายกอย่างยิ่งใหญ่ใน ในวันนี้ด้วยต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังท่านพระครูแล้วก็พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่ในครั้งนี้นะครับแต่ท่านที่อยู่ข้างนอก
เรา ในวาระเฉลิม ครบพระชนมพรรษาครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับท่านที่แบบถ้าได้เห็นแล้วนะฮะภาพออกไปตามที่สื่อมวลชนลงเนี่ยอนุโมทนาบุญด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจัดมาเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับ
ชินวัตรนะคะ ซึ่งท่านจะเดินทางมาถึงเตรียมพร้อมนะคะ แสดงในพิธีต้อนรับนะคะ หน้าศาลาวัดสุวรรณพิจิตรนะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะคะ ซึ่ง
โอกาสอันเป็นมงคลยิ่ง ช่วงที่หนึ่งของการต้อนรับนะครับพระท่านประธานในพิธีท่านดรทักษิณชินวัตรเข้าประจำณที่นั่ง
กลางครับแล้วกลับเข้านั่งประจำที่ครับผมตอนนี้มี รัฐมนตรีหลายท่านนั่งอยู่ด้วยนะครับที่มองเห็นมีท่านรัฐมนตรีกลาโหม
หลาตังตังตังที่จะมอบ
มอบให้พระอาจารย์แล้วค่ะ เดี๋ยวพระอาจารย์จัดการให้ค่ะ
ครับ และ ชุดการแสดงนี้ครับเป็นชุดการแสดงบวชนาคสืบพระศาสนา เฉลิมพระเกียรติองค์กษัตรา
ให้แขกเขานั่ง
เจ็ดสิบสอง พรรษามหาวิมงคล
เรา
โดยนักแสดงจากโรงเรียนปราสาทวิทยาคารจำนวน เจ็ดสิบสอง คนครับ
ไอ้นั่งใกล้เมื่อไหร่ก็ได้นะ สามร้อย
บวชร่ำบวชเรียน
โทรไปนะ
พระพุทธศาสนา บวชร่ำบวชเรียน เดินตามรอยพระศาสดา แม้แต่องค์เอ๋ยกษัตรา ก็ทรงรักษาศาสนาพุทธเรา องค์พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว
สังโฆ สังฆังนะมา มิกราบ มะยัง
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉา ปาณาติปาตาเวระมณี ตานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยาติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต
รับคำกล่าวรายงานโอกาสนี้ขอเจริญพรดรสุทินคลังแสงท่านอาจารย์
หนึ่ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส มหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษา สอง เพื่อเป็นการสืบทอดทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง สามเพื่อเป็นการดำรงสถาบันหลักของชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ให้มั่นคง สี่เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีร่วมใจกันของชุมชน ท้องถิ่น ให้เป็นปึกแผ่นการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและพ่อค้าประชาชนให้ความอนุเคราะห์ในการประสานงานร่วมกิจกรรม ที่ ผู้มีส่วนร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในครั้งนี้จำนวน สามร้อยสามสิบสี่รูป สามร้อยสามสิบสี่คนแสดงให้เป็นถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นฉัตรของชาวไทยแสดงความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเพื่อขัดเกลาจิตใจปัญญาให้บริสุทธิ์ผ่องใส แสดงความร่วมมือร่วมใจสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กราบขอบพระคุณพระเถระพระคุณเจ้าพระอุปัชฌาย์ และคณะสงฆ์สามเณรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ทุกรูปที่เมตตาดำเนินการพิธีสงฆ์ให้สำเร็จถูกต้องตามพระวินัยทุกประการ ในการนี้ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์วัดสุวรรณวิจิตรเป็นสถานที่เพื่อกิจจัดกิจกรรมโครงการพร้อมด้วยหน่วยงาน ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลกังแอนและอำเภอปราสาทที่ได้มีส่วนร่วมกิจกรรมให้สำเร็จบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดกรวยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และถวายคำกล่าว พระพรชัยมงคลเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านประธานในพิธีท่านก็ได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และกล่าวถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทเกล้าทูลกระหม่อม ข้าพเจ้านายทักษิณ ชินวัตร มีความรู้สึกปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ได้ทรงพระเมตตาและห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎร ด้วยพระองค์ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ ตามพระปฐมบรมราชโองการเมื่อคราวพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่ว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอนาถราษฎรตลอดไป เพื่อความผาสุกร่มเย็นเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยเสมอมา ข้าพเจ้าและประชาชนชาวอำเภอปราสาท ขอถือโอกาสนี้อัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประชาชนเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ปกป้อง ถวายความเคารพ เชิญท่านประธานได้กลับเข้านั่งประจำที่และท่านคณะรัฐมนตรีท่านที่สองเข้ามาเลยครับ สามสี่ตามลำดับ ท่านรัฐมนตรีดรสุทินคลังคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมสิบท่านนะครับสิบท่านที่นั่งอยู่เก้าอี้ท้ายท่านรัฐมนตรีครับที่นั่งอยู่เก้าอี้ท้ายท่านรัฐมนตรีเอานั่งนั่งยืนครบสิบท่านก่อนนะครับยืนให้ครบยืนให้ครบกันนะครับพร้อมแล้วมอบเลยนะครับพร้อมแล้วมอบก่อนนะครับเชิญกลับมานั่งประจำที่เฉพาะหน้าก่อนนะครับท่านผู้มอบคณะบุญยมิตรมิตรในทางบุญทางธรรมของท่านนะครับร่วมอุปถัมภ์มานะครับ เชิญอ้าวรับมอบครับสาธุ เชิญกลับคณะที่นั่งนะครับมีแต่รัฐมนตรีนะครับ ครับอีกชุดหนึ่งครับ ครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ท่านนายอำเภอปราสาทด้วยครับพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับสาธุตอนนี้มีแต่เสียงสาธุนะครับผม มีแต่เสียงสาธุเป็นเสียงในบุญในกุศลโดยแท้จริงนะครับ มอบรับครับยินดีกับ นาคและอนุโมทนาบุญกับผู้มอบด้วยนะครับสาธุเสร็จแล้วเชิญกลับ สาธุอีกหนึ่งชุดครับเชิญพ่อนาคครับ
ตำรวจจังหวัดอุดรมีชัยที่เป็นบุญญมิตรนะครับมิตรในทางบุญทางกุศลกับท่านดรทักษิณชินวัตรท่านนะครับมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นชุดต่อไปนะครับไม่มีการถ่ายภาพนะครับยังไม่มีการถ่ายภาพเดี๋ยวขอโอเคเนี่ยท่านบอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสให้ถ่ายนะครับให้ถ่ายแน่นอนนะครับสาธุสามไตรนะครับสามไตรเนาะสามไตรนะครับอาเสร็จแล้วกลับไปนั่งจากสมอนุโมทนีบอลพเนอร์นะสมอนุโมทนีบอลเตรอาแต่บานมรวมอนุโมทนีบอลโอกันเลยสาธุท่านเอสิทธานะครับ พี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ครับสาธุอาคุณเตรอาสมอนุโมทนีบอลทองสมเจยเนาะนะคุยบอลแล้วนะครับสามไตรครับรับแล้วกลับไปนั่งประจำที่ครับเชิญครับ ท่านผู้มอบรอก่อนนะครับอย่าเพิ่งถ่ายภาพสาธุ เรียนเชิญครับสาธุ รับเลยครับสาธุ ชุดสุดท้ายหรือยังครับ ชุดสุดท้ายครับต่อไปสาธุอาชุดสุดท้ายแล้วทุกท่านสาธุดังๆนะครับสา ธุบุญสำเร็จจากการมอบพระไตรมอบบริขารแล้วนะครับวันทามิพันเต
วันทามิภันเต
สัพพัง
สัพพัง
อะปะราทัง
อปะราทัง
ขะมะทะเม
ขมาธรรมเม
พันเต
ภันเต
มะยากตัง
มยากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินา
สามินา
อนุโม
อนุโม
ทิตพัง
ทิตปัง
สามินา
สามินา
กตัง
กตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
ไมหัง
ไมหัง
ทาตพัง
ชาตพัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะ
อุกาสะ
การุญยัง
การุญญัง
กัตตวา
กัตตวา
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
เททะโน
เททโน
พันเต
พันเต
มะยังพันเต
มะยังภันเต
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต สัจจิ
การณขายะ
กรณถายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
คะเหตวา
ทะเหตวา
ปัพพาเชทะ
ปัพพาเชทะ
โนพันเต
โนภันเต
อนุกัมปัง
อนุกัม
อุปาทายะ พระทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจฉิ
กรณถายะ
กรณถายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
คะเหตวา
คะเหตวา
ปัพพาเชถะ
โนภันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
รอบสุดท้ายว่าให้ชัดถ้อยชัดคำนะครับสัพพะทุกขา
สัพพะทุกขังกาสาวัง
ทัตตวา
ทัตตวา
ปัพพาเชธา
ปัปปาเชธะ
โนพันเต
โนภันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
โลมา นาคา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นาคา โลมา เกสา
สาธุตอนนี้เรากล่าวเสร็จแล้วเชิญลุกไปแต่งตัวในขออนุญาตครับที่อยู่ฝั่งโน้นลุกเลยครับสามแถวกลาง มีแต่ระดับ ผู้บริหารนี้ สมาธิยามิ คุกเข่าครับ ครับเชิญท่านได้ครับ
ลูก ว่าได้มีโอกาสได้บวชเรียนโดยเฉพาะในวาระสำคัญ ก็อยากให้ได้ประโยชน์ที่สูงสุดนะครับ ก็คง เนื่องจากเวลาน้อยเพราะมีเวลาในกรุงเทพอีกก็เลยต้องขออนุญาตไปก่อนแล้วก็ฝาก ซอง ถวายให้พระบวชใหม่ทุกรูปของเราลูกหลาน เพื่อไปใช้เป็นซื้อปัจจัย ในการ บวชเรียนแล้วก็ได้ใช้เวลาบวชเรียนนี้ให้ได้ความรู้มากโดยเฉพาะยิ่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ผมไปอยู่เมืองนอกสิบเจ็ดปี มีความลำบากมากมายในแง่ของ ทุกๆอย่าง แต่ว่าคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะช่วยให้เรามีสติเพราะฉะนั้นสิบกว่าวันที่บวชนี้ก็ ขอให้ทุกรูปได้เรียนคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเอาไว้ เป็น เป็นเป็นสิ่งนำทางในชีวิตของท่านทั้งหลายขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับก็อนุโมทนาด้วยครับ สาธุสาธุครับ
แล้วก็ท่านจะกรวดน้ำรับพรพวกเราให้พรนะครับโยมโยมพ่อโยมแม่เดี๋ยวท่านโรจนินท่านจะจัดถวาย อ๋อท่านจะประเคนรวมไว้ทั้งหมดก่อนอ่าประเคนรวมไว้ทั้งหมดสาธุ บาทจีวรท่าน
นังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโช ติราโส ย
สาธุกล่าวคำลาพระสินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเรียนเชิญครับทุกท่านแสดงความเคารพนะครับ เรียนนะครับตามเจตจำนงของท่านตอนนี้ท่านถวายเกียรติไปแล้ว กลับแล้วนะครับท่านตามกำหนดการขอเสียงสาธุให้กับดร.ทักษิณชินวัตรและคณะครับสาธุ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 และกำลังใจเสียงปรบมือดังๆครับขอบคุณมากเนี่ยไม่ต้องปรบมือลง
ขอบคุณพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับในส่วนของรองเท้าของสามเณรไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาหาอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวแล้วนะครับเณรก็จะได้มาพร้อมกันเพื่อ
ครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตนาสิวรญาโน สุนาสิวรญาณะสุนาสิจารุวรรณะสุนาสิกิติญาณะอายันเตสัจจกาโลพุทธกาโลยังจาตังตังสังฆมัชเชปุชันเตสันตังลัทธินิวัตพังอาสันตังลัทธินิวัตพังมาโควิภาสิมาโคมังตัวโหสิเอวังตังปุจิสันติสันติเตเอวะรูปาอาภาธาพุทธัง
ให้ตอบนัตถิภันเตพร้อมกัน นัตถิภันเต ค่อยตอบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
คันโท
นัตถิภันเต
กิลาโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อัปปมาโร
นัตถิภันเต ก่อนดูต่อไปมนุษย์ต่อไปอามะภันเตนะครับ
มานุสโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ปุชิโสสิ
อามะภันเต
อนาโนสิ
อามะภันเต
นะสิอายสมะโตติปิยานาสาอุชาปราเมกา อานุสิภาเตมยา